ผมช่องซ่อมเล็กซ่อมน้อยนะครับ นี้ก็หม้อข้าวนะ <coughs> ฝานะครับก่อน ล็อกไม่อยู่นะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับมันหักครับ เหมือนตัวนี้นะครับนี่ตัวเดือยนี่มันเกาะไม่อยู่ครับมันหลุด ออกจากตรงนี้เนาะ สปริงมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเวลามันหลุดนะครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป ตรงนี้มันก็ใส่มันจะเป็นร่องใส่ของมันนี้ครับ สปริงจะอยู่แบบนี้ แล้วก็มันจะดันตัวนี้ไว้ นะครับมันจะดันตัวนี้ไว้ แล้วกดไว้ครับ
จิตใจมึงทำด้วยอะไร
แล้วก็ดันไปงี้ นะครับ สปริงจะอยู่นี้ครับแล้วกดสปริงให้เข้าไป ใช้ไขควงปากแบนก็ได้ครับเพื่อนครับนี่ ค่อยๆกดเข้าไป เวลา เราใส่เข้าไปแล้วมันนี่ครับนี่ ครับมันจะเด้งดึงๆ เราใส่สปริงให้เข้าไปลึกๆกัน อันนี้ของคนผู้สูงอายุนะครับมันขาด นี่มันจะเด้งหลุดง่ายมากเลยนะครับดึงดึงครับ ถ้ามันหลุดมันก็จะนี่เลยนี่ครับ แล้วลองงับดู กดปุ๊บนี่ครับ กดนี่ครับ ก็แค่นี้เองครับคือ ผู้สูงอายุทำไม่เป็นเนาะก็คืออย่างนี้นะครับ เด้งขึ้นครับนิดเดียวเองครับนี่นะครับแค่สปริงหลุดออกมา เราก็จับมันใส่ไปเหมือนเดิมนี่ก็อยู่แล้วครับ อย่างนี้ปกติมันต้องแน่นอย่างนี้นะ นี่มันก็อ้าอยู่นิดนึงแต่ก็พอใช้ได้นะครับผม ขอจะแค่ให้มันเปิดออกก็พอ โอเคครับเรียบร้อยครับคราวนี้ครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ